สวัสดีครับ มาชมรถเกี่ยวโคโบต้านะครับผม มาเก็บงานตอนเย็นนะครับผม เก็บงานประมาณ สามไร่นะครับผมนี่ ผมกำลังให้ลูกน้องผม เก็บงานเลยนะครับ ไม่มีผู้ใดถ่ายคลิปให้นะครับผม ผมต้องลงมาถ่ายคลิปให้ลูกน้องครับนะครับ
นี่ครับมาชมรถเกี่ยวโคโบต้านะครับผม
ครับ เกี่ยวหน้าน้ำพี่น้องเอ้ยเขาล่มนะครับผม
เกี่ยวหน้าน้ำพี่น้อง
เขาล่มนะครับพอเกี่ยวแดดแห้งเลยครับ มันจะเหยียบข้าวนะครับผม นะครับรถเกี่ยวโคโบต้านะครับ
เกี่ยวหน้าน้ำครับตอนเย็นนะครับผม เก็บงานเก็บงานกันให้น้องเกี่ยวอยู่
พิกัดอยู่ที่ นนนนะครับผม <coughs> ไปเกี่ยวเร็วมาเลยครับเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม หน้าน้ำพี่น้องเอ้ยเกี่ยวยากนะครับ ตอนนี้กำลังให้น้องเกี่ยวนะครับผม
เนี่ยกล้วยเขาเกี่ยวไว้ก็ย่านกล้วยขาด
บ่มีอะไร ถ่ายคลิปให้ผมนะครับผมน้อง
เออ
เกี่ยวรถอยู่
ลงยูทูบ
ครับ
เกี่ยวเกี่ยวเขาแนะนำ
หน้าน้ำนะครับกำลังเก็บงานกำลังจะเสร็จนะครับผม
แหน่
ตอนเช้าผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับผมถ่ายงานนะครับ
แม่นแม่นบ่ดอนนั่น ดอนนั่นก็แม่นบ่
ผมเร่งกำลังงานนะครับช่วงนี้เขากำลังสิหมดนะครับผม ข้าวแถวนี้นะครับไม่แปลงใหญ่นะครับ นาไม่ใหญ่นาเล็กนะครับผม เรียน
รถผู้ใด
สามสี่รอบก็หมดแล้วนะพี่น้องเอ้ยนะครับหน้าแถวนี้นะครับผม
รถตาไผ
รถ
หน้าน้ำนะครับนา
มีหมด
โอ้รถพญามวน
ทางดำนะครับผม เจ้าของเขาว่า
เอาเรา
บ่เกี่ยวกับบ่ได้นะครับเสียดายเขานะครับ
เราเรา เรามีรถเกี่ยวบ่รถ
เขามันจมน้ำครับได้
เราก็มีรถรถเกี่ยวคือกัน
หลายๆนะครับ
ว่าที่ปีแล้วเราออกมา
บ่
บอกโชเฟอร์โชเฟอร์ไปซาเด้อเจ้าของนาว่า
ผู้ใดขับให้เรา
เอามายุดนี่แหละเคยเอง
เออ บ่ยากดอกผมบอกน้องผมให้ดอก
บ่
ครับลูกเคยเล่า
ครับผม อืม
นี่แหละ
บอกน้องเกี่ยวซานะครับคอยเก็บนะครับข้าวดีๆนะครับผม ปีหน้ามันจะมีงานหลายๆนะครับ เขาจังเอิ้นใส่เอิ้นหาเฮานะครับผม ไปเร็วบ่ได้พี่น้องเอ้ยหน้าน้ำนะครับผม
ค่อยค่อยไปยังใครอยู่เนาะ
เหนือคันคันว่าคันไปเร็วบ่ได้มันเหยียบ
ไปช้าๆนะครับผมไปเรื่อยๆครับ
เหยียบหลายเนาะ
ช้าๆนะครับ
มันเกี่ยวยากแล้วมันเขา
มาทำงาน ไปก่อน
เขาดม
เกี่ยวงานก่อนนะครับจ้างไม่ได้นะครับ
นี่ยัง
งานเขาจัง บ่ งานเขาจังหลายนะครับผม
ยากยากยาก
มา มาเฝ้าไหลเหยียบเขาเพิ่นนะครับมันก็ ปีหน้าเพิ่นก็บ่จ้างอีกนะพี่น้อง นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
บัวเตอ ห้านี่
เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ มือนกะ มือนนะครับ จังสิมาลงอีกนะครับ ร่วมขึ้น <coughs> เกี่ยวนะครับผมมาน้องเกี่ยวนะครับผมสิให้เขานะครับผม มันจะเหยียบข้าวนะครับผมเพราะเพราะว่าเพราะว่าเขามัน จมน้ำนะครับผมมันแช่น้ำอยู่นะครับ อื่นเขาต้องมาเก็บงานอีกนะครับมีประมาณ
นี่ครับปีนไปแล้วเจ้า
สามไร่ครับแล้ว นี่ครับผมผมก็สิอาจอาจจะไม่เก็บตอนค่ำๆก็ได้นะครับผม สามสี่โมงแลงนะครับ ผมบอกข้างนอกนี่ครับขี่รถมาก่อนนะครับผมนี่จังไปเกี่ยวไม้เฮา ครับ
เรียบร้อยครับให้ลูกน้องเกี่ยวนะครับเรียบร้อย
น้องผมสองคนผู้หนึ่งขับรถกระบะนะครับ
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
เกี่ยวไปซื้อน้ำมันให้นะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ